ผมคิดว่ามันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดตลอดกาลเลยล่ะใช่แล้วใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถือใหญ่กว่าอะไรทั้งหมดเลย ผมมั่นใจเลยว่านี่จะเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่น่าตื่นเต้นที่สุด เท่าที่เคยมีมาหลังจากผ่านไปหลายปีในที่สุด elon musk ก็พร้อมที่จะหาเรื่องกับ Apple อย่างจริงจังเสียทีเขาต้องการสลัดภาพลักษณ์ Tesla ที่เป็นเพียงบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้า และไม่มีทางที่เขาจะยืนดูเฉยๆในวงการมือถือที่ Apple ครองตลาดมานานกว่าทศวรรษ นั่นคือเหตุผลที่โทรศัพท์ Tesla Pi ราคา 789 ดอลลาร์กำลังจะลดราคาลง elon musk อ้างว่าโทรศัพท์รุ่นนี้จะแข็งแกร่งฉลาดขึ้นและอึดกว่า iPhone แต่ราคาถูกกว่าแค่ครึ่งเดียวโอ้พระเจ้านั่น จึงเป็นเหตุผลที่ลูกค้าชาวอเมริกันหลายล้าน คนกำลังลุ้นระทึกรอแค่วันเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้น Tesla เตรียมวางจำหน่ายโทรศัพท์ Pi อย่างเป็นทางการในวันที่ 30 ธันวาคม เช่นเดียวกับที่ Apple ทำกับ iPhone 17 Tesla ยังคงรักษารายละเอียดของโทรศัพท์ Pi ไว้เป็นความลับอย่างเข้มงวดก่อนการเปิดตัวครั้งใหญ่ อย่างไรก็ตามมีข่าวลือหลุดออกมาบ้าง และยืนยันข่าวลือที่ไม่น่าเชื่อบางอย่าง อุปกรณ์นี้ไม่ต้องใช้ซิมการ์ดอีกต่อไปและคุณไม่ต้องเสียค่าแพ็กเกจโทรศัพท์มือถือ เพราะลูกค้าจะสมัครใช้บริการเชื่อมต่อดาวเทียม โดยตรงของ Starlink และรับสิทธิ์นี้ได้เลยฟรี แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น มีข่าวลือจากซัพพลายเออร์บางรายว่า โทรศัพท์ Tesla Pi จะเป็นโทรศัพท์ที่ทนทานที่สุด เท่าที่เคยมีมามันจะหนักกว่า iPhone เพราะทำจากไทเทเนียมเกรดสูงแต่ก็เป็นราคาที่ต้องจ่ายเล็กน้อย เมื่อมีข่าวลือว่าโทรศัพท์ Pi กันรอยขีดข่วนและกันกระแทกได้แทบทั้งหมด ใช่แล้วนั่นแหละคือคำตอบ มันอาจจะจริงหรือปลอมก็ได้เราไม่สามารถยืนยันทุกอย่างได้แต่สิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนคือราคาเริ่มต้นที่ 789 ดอลลาร์สหรัฐเอาล่ะแล้ว ถ้าสมาร์ทโฟนที่ทรงพลังกว่าทนทานกว่า และราคาครึ่งหนึ่งของ iPhone มีอยู่จริงล่ะ คุณจะพิจารณามันไหม เพื่อตอบคำถามนี้ลองอ่านข้อมูลรั่วไหลเกี่ยวกับโทรศัพท์ Tesla ด้านล่าง ซึ่งเราจะวิเคราะห์เทคโนโลยีโทรศัพท์ Tesla Pi แต่ละรุ่น เพื่อดูว่ามันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะโค่น Apple ได้จริงหรือไม่ เริ่มกันเลยทิมคุกเคยกล่าวไว้ว่า ไม่มีบริษัทใดกล้าท้าทายตำแหน่งของ Apple ในตลาดสมาร์ทโฟน และลูกค้าก็ยังคงภักดีต่อแบรนด์ เพราะบริษัทนำเสนอสิ่งที่ไม่มีใครทำได้เสมอนั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ elon musk เปลี่ยนทิศทาง เพราะ Tesla เป็นผู้นำด้านปัญญาประดิษฐ์ในโลกแห่งความเป็นจริง และพวกเขามีทรัพยากรเพียงพอที่จะผลิตโทรศัพท์ที่ราคาถูกกว่าที่เราคิดไว้มาก และคุณต้องเป็น AI ที่ดีที่สุดในโลกแห่งความเป็นจริง และ Tesla ก็คือ AI ที่ดีที่สุด ในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างไรก็ตาม elon musk เชื่อว่าหาก Tesla ไม่สามารถผลิตโทรศัพท์ให้ดีกว่า iPhone ได้พวกเขาจะไม่ผลิตโทรศัพท์เลยใช่มัสกล่าวว่า หากโทรศัพท์จะเอาชนะ iPhone ได้จริงๆจำเป็นต้องมีเทคโนโลยี และฟีเจอร์ที่ iPhone ไม่สามารถนำเสนอได้อย่างชัดเจน และด้วย Starlink Elon Musk มั่นใจมากขึ้นกว่าที่เคย เพราะจนถึงขณะนี้ยังไม่มีโทรศัพท์เครื่องใดที่ผสานรวมเทคโนโลยีนี้ไว้อย่างเต็มรูปแบบโทรศัพท์ Tesla Pi จะเป็นอุปกรณ์เครื่องแรกที่รองรับชิป Starlink ซึ่งช่วยให้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่โดยไม่ต้องพึ่งพา 4G หรือ 5G แม้แต่ Apple เองก็เล็งเห็นถึงประโยชน์ที่อาจเกิดขึ้นจาก Starlink หลังจากที่ Globalstar ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเร็วข้อมูลต่ำ และกำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้ บริษัทได้รับเงินลงทุนจาก Apple มากกว่า 1.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่มีรายงานว่า กำลังพิจารณาขายกิจการในราคาประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นในเดือนตุลาคม Apple จึงได้เจรจากับ elon musk เพื่อรวมการเชื่อมต่อดาวเทียม Starlink เข้ากับ iPhone 18 Pro โดยจะเริ่มตั้งแต่ปี 2026 อย่างไรก็ตาม Musk ปฏิเสธข้อเสนอนี้ โดยสิ้นเชิง เนื่องจากโทรศัพท์ Tesla Pi จะเป็นโทรศัพท์รุ่นเดียวที่รองรับการเชื่อมต่อ Starlink และมีข่าวลือว่าโทรศัพท์รุ่นนี้จะให้บริการฟรี elon musk เปิดเผยว่าโทรศัพท์ Tesla Pi และ Starlink จะทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น มอบประสิทธิภาพ การทำงานที่มีประสิทธิภาพแม้ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณ คุณยังสามารถสตรีมวิดีโอด้วยแบนด์วิดท์สูง ได้มีข่าวลือว่าเมื่อซื้อโทรศัพท์ Pi โดยตรงจากร้านค้าเทสลาลูกค้าจะได้รับความช่วยเหลือในการตั้งค่าบริการ Starlink ฟรีจากพนักงาน มีรายงานว่าโทรศัพท์ Tesla Pi มาพร้อมกับชิปดาวเทียมเฉพาะที่เชื่อมต่อโดยตรงกับ Starlink ซึ่งหมายความว่าโทรศัพท์นี้ไม่ได้เป็นแค่อุปกรณ์ที่อาศัยเครือข่าย 4G หรือ 5G แบบดั้งเดิมอีกต่อไปแต่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมได้ โดยอัตโนมัติทุกที่ทุกเวลา ตั้งแต่ทะเลทรายอันกว้างใหญ่อย่างทะเลทรายซาฮารายอดเขาสูงตระหง่านอย่างเอเวอเรสต์ไปจนถึงเกาะห่างไกลกลางมหาสมุทรโทรศัพท์ Pi จะช่วยให้คุณเชื่อมต่อได้ตลอดเวลาฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหม ปัจจุบัน Starlink ได้ปล่อยและให้บริการดาวเทียมมากกว่า 5,000 ดวง ซึ่งรายงานระบุว่าครอบคลุมพื้นที่กว้างพอที่จะรับประกันความเสถียรและครอบคลุมพื้นที่กว่า 99.9 ของพื้นที่แผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกา หากโทรศัพท์ Pi สามารถใช้ประโยชน์จากระบบทั้งหมดนี้ได้มันจะกลายเป็นโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวที่สามารถรักษาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เสถียรได้ แม้ในยามไฟฟ้าดับพายุหรือขณะอยู่ในพื้นที่ชนบทที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ซึ่งอุปกรณ์ 4G หรือ 5G ทั่วไปรวมถึง iPhone อาจไม่สามารถทำได้ด้วย Starlink ผู้ใช้สามารถประหยัดได้อย่างน้อย 800-1,200 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีโดยการหลีกเลี่ยงแพ็กเกจข้อมูลแบบเดิม ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้คงที่และต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์รายเดือน สำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กการที่สัญญาณขาดหายเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงการหยุดชะงักของการเรียนรู้การทำงานที่สะดุด หรือแม้แต่การสูญเสียการติดต่อในกรณีฉุกเฉิน หากข่าวลือเป็นจริงเทสลาได้ขจัดความเสี่ยงเหล่านี้ออกไปหมดแล้ว ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 789 ดอลลาร์ คุณอาจยังไม่เข้าใจถึงประโยชน์มหาศาลนี้แต่ลองนึกภาพว่าคุณกำลังสำรวจภูเขาสูงชัน ติดแงกหรือไปจบลงที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีสัญญาณคุณจะรู้สึกวิตกกังวลและหงุดหงิดแค่ไหน แต่ด้วยโทรศัพท์เทสลาคุณยังสามารถสตรีมภาพยนตร์ 4K เข้าร่วมวิดีโอคอล ส่งอีเมลงานหรือท่องอินเทอร์เน็ต ด้วยความเร็วคงที่ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ใช่แล้วนั่นคือความแตกต่างที่ elon musk ต้องการนำเสนอให้กับลูกค้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ Apple Samsung หรือผู้ผลิตโทรศัพท์รายอื่นๆ ไม่สามารถมอบให้ได้ โทรศัพท์ Tesla Pi ไม่เพียงแต่ดึงดูดความสนใจด้วยการเชื่อมต่อดาวเทียม Starlink เท่านั้น แต่ยังทำให้วงการสมาร์ทโฟนต้องจับตามองด้วยดีไซน์ที่ทนทานเป็นพิเศษ elon musk ย้ำหลายครั้งว่า หากเทสลาผลิตโทรศัพท์ขึ้นมา มันจะต้องแข็งแกร่งเทียบเท่าไซเบอร์ทรัคไม่ใช่แค่ในด้านฮาร์ดแวร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการทนต่อแรงกระแทกรอยขีดข่วนอุณหภูมิสุดขั้วและความท้าทายอื่นๆ ที่ iPhone และสมาร์ทโฟนอื่นๆ ไม่เคยเผชิญมาก่อน จากข้อมูลรั่วไหลจากซัพพลายเออร์วัสดุเทสลาได้เจรจาซื้อไทเทเนียมคุณภาพสูงสุด ที่อธิบายไว้ โดยเฉพาะสำหรับใช้ในอุปกรณ์พกพา ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ตัวเครื่องของโทรศัพท์ Tesla Pi ทำจากไทเทเนียมเกรดอากาศยาน ซึ่งเป็นวัสดุน้ำหนักเบาพิเศษที่แข็งแกร่งกว่าเหล็กเกือบ 3 เท่า และสามารถทนต่อแรงกระแทกรุนแรงได้ โดยไม่เสียรูปทรงการใช้ไทเทเนียม ช่วยให้โทรศัพท์ Pi ทนทานต่อรอยบุบการโค้งงอหรือการแตกร้าว เมื่อตกจากที่สูง ข้อเสียที่อาจเกิดขึ้นเพียงอย่างเดียวคือน้ำหนักที่หนักกว่าเล็กน้อย และการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพน้อยกว่าเมื่อเทียบกับ iPhone 17 ในทางกลับกันคุณจะได้โทรศัพท์ที่มีโอกาสเกิดรอยขีดข่วนหรือสีลอกน้อยกว่ามาก หากคุณซื้อ iPhone 17 Pro Max แล้ว คุณจะเห็นได้ชัดว่ามันไม่คุ้มค่าเงินเลย มันเป็นโทรศัพท์ที่ทั้งแย่และแพงกว่ากรอบอลูมิเนียม จะสึกกร่อนทุกครั้งที่กระแทกกับกุญแจในกระเป๋าแต่ทิมคุกยังคงอ้างว่านี่คือ iPhone ที่ดีที่สุด ที่ Apple เคยผลิตมาที่น่าสนใจคือเขาก็พูดแบบเดียวกันนี้ตอนที่ iPhone 11 เปิดตัว แต่นั่นยังไม่ใช่ส่วนที่น่าประหลาดใจที่สุดข่าวลือจากพนักงานที่คุ้นเคยกับโครงการนี้ชี้ให้เห็นว่า Tesla ได้ดำเนินการทดสอบความทนทานเช่นเดียวกับที่ทำกับ Cybertruck รวมถึงการตกจากที่สูง 12 เมตร และมีรายงานว่าโทรศัพท์ Tesla Pi พบรอยขีดข่วนเล็กน้อยเท่านั้น แม้ว่าภาพเหล่านี้จะยังไม่ใช่ภาพการออกแบบอย่างเป็นทางการแต่ภาพ render ที่หลุดออกมาทำให้เราได้เห็นการออกแบบโทรศัพท์ Tesla Pi เป็นครั้งแรก หากแม่นยำจริงจะมีขอบโค้งมนพอประมาณ เพื่อให้จับได้กระชับมือด้าน หลังเป็นผิวด้านที่แข็งแรงทนทานต่อรอยนิ้วมือ และมุมโค้งมนที่นุ่มนวลเพื่อลดความเสี่ยงในการตกหล่นสำหรับผู้ใช้รุ่นเก่าที่ต้องการโทรศัพท์ที่ทนทานใช้งานง่าย และไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ก่อนกำหนดโทรศัพท์ Tesla Pi อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดแม้จะมีข่าวลือเกี่ยวกับดีไซน์ Starlink และวัสดุต่างๆหลุดออกมาบ้างแต่ยังมีข่าวลือที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่า และถ้าเรื่องนี้เป็นจริงโทรศัพท์ Pi จะขายดีอย่างเหลือเชื่อในหมู่คนรักความบันเทิงและทุกคนที่ใช้โทรศัพท์เป็นเวลาหลายชั่วโมงทุกวัน ใช่เรากำลังพูดถึงแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ Tesla Pi และเพิ่งมีการเปิดเผยรายละเอียดสำคัญเราทุกคนรู้ดีว่า Tesla โดดเด่นในเรื่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ขนาดมหึมาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของพวกเขาในปัจจุบัน เป็นหลักฐานสำหรับการผลิตระบบแบตเตอรี่สำหรับสมาร์ทโฟน และหากข่าวลือเกี่ยวกับแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ Tesla Pi เป็นความจริง elon musk อาจได้สร้างแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนขึ้นมาได้อย่างแท้จริง ซึ่งต่างจากสิ่งที่บริษัทใดในโลกเคยกล้าจินตนาการรายงานระบุว่าโทรศัพท์ Tesla Pi จะมีแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงถึง 7,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง นั่นมากกว่า iPhone 17 ถึง 2,000 มิลลิชั่วโมงโอ้พระเจ้า เราตกใจมากที่ได้อ่านรายงานนี้เราทุกคนรู้ว่า Tesla มีแบตเตอรี่เยอะแต่เราไม่คิดว่าพวกเขาจะใจดีขนาดนี้ iPhone 17 Pro Max ใช้งานได้นานถึง 2 วันเต็มก่อนที่จะต้องชาร์จใหม่ ซึ่งหมายความว่าโทรศัพท์ Pi ช่วยให้คุณเล่นเกมหรือดูหนังได้ต่อเนื่องถึง 5 วัน โดยที่แบตเตอรี่ไม่หมด ไม่ต้องกังวลเรื่องการหาที่ชาร์จระหว่างวันทำงาน ความเครียดระหว่างการเดินทางไกล หรือการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือต้องรับมือกับช่วงเวลาที่น่าหงุดหงิด เมื่อแบตเตอรี่หมด ระหว่างการประชุมสำคัญอีกต่อไป และอย่าคิดว่า Tesla ให้ความสำคัญแค่เรื่องความจุเพียงอย่างเดียว เช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้าโทรศัพท์ Tesla Pi น่าจะรองรับระบบชาร์จเร็วอัจฉริยะพร้อมกับยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ให้ยาวนานที่สุด แม้ว่าสมาร์ทโฟนหลายรุ่น ในปัจจุบันจะเน้นความเร็วในการชาร์จ แต่สุดท้ายแบตเตอรี่ก็เสื่อมลง หลังจากใช้งานไปหลายปีแต่ Tesla กลับใช้วิธีการที่พิถีพิถันกว่า โดยปรับปรุงทั้งความเร็วและความทนทาน เพื่อให้คุณใช้งานโทรศัพท์ได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพแบตเตอรี่ในระยะยาว แม้ว่าเราจะไม่แน่ใจและเองก็เคยสงสัยอยู่บ้าง แต่เราก็ยังอยากจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่ดีใช่มีข่าวลือว่าโทรศัพท์ Pi อาจใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่อลูมิเนียมไอออนแทนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิม ที่ใช้ในสมาร์ทโฟนเกือบทุกรุ่นในปัจจุบันจากที่เราทราบมา แบตเตอรี่อลูมิเนียมไอออนมีความหนาแน่นของพลังงานสูงกว่า ก่อให้เกิดความร้อนน้อยกว่าปลอดภัยอย่างยิ่งสำหรับการชาร์จ ในระยะยาว และยังคงดีไซน์ที่บางและน้ำหนักเบา นั่นหมายความว่าโทรศัพท์ Pi อาจมีความบาง และเบาแต่ทนทาน ต่อการสึกหรอของแบตเตอรี่เย็นสบายตลอดวัน และปลอดภัยเป็นพิเศษสำหรับผู้สูงอายุหรือครอบครัวที่มีเด็กเล็กแน่นอนว่าการใช้แบตเตอรี่ประเภทนี้ ในโทรศัพท์ Pi ดูเหมือนข่าวลือที่ไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทสลาเองก็ยังไม่ได้ใช้เทคโนโลยีนี้ในรถยนต์ไฟฟ้าด้วยซ้ำสิ่งหนึ่ง ที่ได้รับการยืนยันแล้วคือโทรศัพท์ Tesla Pi รุ่น 256 GB คาดว่าจะมีราคาเพียง 789 ดอลลาร์ และแม้แต่รุ่นท็อป 1 TB ก็จะมีราคาถูกกว่า iPhone 17 Pro Max ประมาณ 1,299 ดอลลาร์ ซึ่งหลายร้อยดอลลาร์ นี่ไม่ใช่ราคาที่ถูกผิดปกติแต่เป็นกลยุทธ์ที่คำนวณมาอย่างรอบคอบ elon musk เข้าใจดีว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้หลีกเลี่ยง iPhone 17 เพราะมันไม่ดี แต่พวกเขากำลังหลีกเลี่ยงเพราะมันแพงเกินไป ผลสำรวจล่าสุดแสดงให้เห็นว่า 75 ของผู้ตอบแบบสอบถามยอมรับว่าเหตุผลที่พวกเขาไม่อัปเกรด เป็นเพราะราคาที่สูงเกินกว่าที่พวกเขาจะจ่ายได้ โทรศัพท์ที่เริ่มต้นที่ 999 ดอลลาร์สหรัฐ และอาจพุ่งสูงถึง 1,999 ดอลลาร์สหรัฐ ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนอีกต่อไป แต่กำลังก้าวเข้าสู่ตลาด MacBook Pro อย่างแท้จริง ขณะที่ Apple ยังคงใช้กลยุทธ์เดิมๆขึ้นราคาพึ่งพาความภักดีของลูกค้า และรอให้ผู้ใช้ต้องอัปเกรดในที่สุดเทสลากลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง elon musk ตัดสินใจว่าโทรศัพท์ Pi ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มผลกำไรสูงสุด แต่กลับเป็นรีโมทคอนโทรลสำหรับจักรวาลของเทสลาควบคุมรถยนต์ Tesla ตรวจสอบ Powerwall ติดตามหลังคาโซลาร์เซลล์เชื่อมต่อกับหุ่นยนต์ Optimus Sync กับ Starlink และทำงานได้อย่างราบรื่นกับ Grok AI พูดง่ายๆ ก็คือโทรศัพท์ Pi ไม่ใช่แค่โทรศัพท์ แต่เป็นกุญแจไขระบบนิเวศทั้งหมดของ Tesla ซอฟต์แวร์คืออาวุธลับที่ทำให้โทรศัพท์ Tesla Pi กลายเป็นคู่แข่งที่แท้จริงของ Apple Tesla OS ไม่ได้ลอกเลียนแบบ Android และไม่ใช่ iOS เวอร์ชันปรับแต่ง แต่เป็นระบบปฏิบัติการอิสระใหม่เอี่ยมที่ Elon Musk ตั้งชื่อว่า XOS เพราะมันเชื่อมต่อกับ XAI โดยตรง ตามที่เปิดเผย XOS จะไม่รวบรวมข้อมูลผู้ใช้เพื่อขายให้กับบุคคลที่ 3 ไม่มีโฆษณาแอบแฝง ไม่มีการ sync แบบเงียบๆ ไม่มีการติดตาม พฤติกรรม การท่องเว็บของคุณ และไม่มีการแบ่งปันข้อมูลส่วนบุคคลกับพันธมิตรแต่ทุกอย่าง ตั้งแต่แอปที่คุณใช้บ่อยที่สุด กิจวัตรประจำวัน ไปจนถึงนิสัย การทำงาน จะถูกประมวลผลภายในอุปกรณ์ผ่าน Grok Mini ในตัว และเนื่องจาก Tesla ควบคุมระบบทั้งหมด ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ AI และระบบรักษาความปลอดภัย ไปจนถึงชิป XOS จึงไม่มี layer กลางเหมือน Google Play Services หรือ Apple ID ไม่มี Backdoor ไม่มีเครือข่ายโฆษณา ไม่มีคุกกี้ ไม่มีการติดตาม นี่เป็นระบบปฏิบัติการแรกที่สร้างขึ้น เพื่อให้บริการผู้ใช้อย่างแท้จริงแทนที่จะแสวงหาผลกำไรจากข้อมูลส่วนบุคคล ในโลกของสมาร์ทโฟนแม้แต่ซอฟต์แวร์ที่ดีที่สุด ก็ยังต้องการชิปที่ทรงพลังพอที่จะรองรับการทำงานได้ด้วยเหตุนี้ Apple จึงภูมิใจนำเสนอชิป A19 Pro ให้กับ iPhone 17 Pro Max ซึ่งมอบประสิทธิภาพระดับสูงสุดกราฟิกที่ทรงพลัง และการประมวลผล AI ชั้นนำของอุตสาหกรรมแต่ Tesla ก็ไม่เต็มใจที่จะยืนหยัดเคียงข้าง elon musk ยืนยันว่าโทรศัพท์ Pi จะใช้ชิป X23 ซึ่งเป็นโปรเซสเซอร์ที่ออกแบบโดย Tesla พร้อมสถาปัตยกรรมใหม่หมดจดปรับแต่งมาเพื่อ XOS และ Grok AI โดยตรง X23 มาพร้อม CPU ประสิทธิภาพสูง 8 core ช่วยให้สามารถทำงาน multitask ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแอปพลิเคชันที่เน้น AI เป็นหลักแล้ว Tesla จะรักษาราคาให้อยู่ในระดับต่ำได้อย่างไร ในขณะที่ Apple และ Samsung ยังคงขึ้นราคาคำตอบอยู่ที่การมุ่งเน้นธุรกิจ และพลังการผลิตของ Tesla ข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราทุกคนมองเห็นได้คือ Tesla เป็นเจ้าของห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด ตั้งแต่โรงงานผลิตแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ไปจนถึงหุ่นยนต์อัตโนมัติสายการประกอบและการออกแบบชิปทุกอย่างล้วนอยู่ในมือของ Tesla ในขณะที่ Apple พึ่งพา Foxconn และผู้ผลิตจากภายนอกจำนวนมาก Tesla ไม่ต้องการคนกลาง การไม่มีคนกลางก็หมายความว่าไม่มีการบวกราคา และส่วนลดเหล่านั้นจะถูกส่งต่อไปยังผู้บริโภค โดยตรงประการที่ 2 เราเชื่อว่าโทรศัพท์ Pi อาจเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำกำไรได้มหาศาล แต่เห็นได้ชัดว่า elon musk ไม่ได้มองว่ากำไรเป็นเป้าหมายหลัก Apple ทำเงินได้หลายแสนล้านจาก iPhone ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ขายดีที่สุด และมีอัตรากำไรสูงที่สุด แต่ Tesla แตกต่างออกไป พวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์ Pi เพื่อสร้างกำไรทันทีสิ่งที่ Tesla ต้องการคือให้คุณใช้ Starlink ซื้อรถ Tesla ติดตั้ง Powerwall และก้าวเข้าสู่ระบบนิเวศ AI ของพวกเขาโทรศัพท์ Pi คือ gateway ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่สิ่งนี้ก็ทำให้ Tesla ตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายอย่างยิ่งตลาดสมาร์ทโฟนในช่วง 15 ปีที่ผ่านมาถูกครอบงำโดย 2 ชื่อคือ iOS และ Android ผู้ใช้ iPhone ต่างผูกติดกับระบบนิเวศของ Apple อย่างเหนียวแน่น iMessage FaceTime iCloud AirDrop ผู้ใช้ Android ต่างใช้ชีวิตอยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ของ Google Play ดังนั้นเมื่อ elon musk เปิดตัว XOS ระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดที่สร้างขึ้นแทบจะตั้งแต่ต้น มันจึงไม่ใช่แค่การเปิดตัวซอฟต์แวร์แต่มันเป็นการท้าทาย พฤติกรรมดิจิทัลของผู้คนหลายพันล้านคนทั่วโลกโดยตรง เทสลารู้ว่าพวกเขากำลังเข้าสู่การต่อสู้ที่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเปิดตัวโทรศัพท์ Pi ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นคือการลดค่าใช้จ่ายที่ชาวอเมริกันต้องแบกรับมานานหลายทศวรรษไม่ว่าจะเป็นค่าอินเทอร์เน็ตมือถือค่าซ่อมแพงๆ โทรศัพท์ที่ต้องเปลี่ยนทุก 2-3 ปีหรืออายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่สั้นในเคสเพียงเพื่อปกป้องอุปกรณ์ที่บอบบางทุกอย่างล้วนหายไปหมด ในที่สุดข้อมูลรั่วไหลทั้งหมดเทคโนโลยีล้ำสมัย และกลยุทธ์การกำหนดราคาของโทรศัพท์ Tesla Pi ล้วนชี้ให้เราเห็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ ได้การปฏิวัติสมาร์ทโฟนกำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเรานี่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนธรรมดาทั่วไป โทรศัพท์ Pi ผสานรวมเทคโนโลยีเฉพาะของ Tesla และ elon musk ตั้งใจอย่างแท้จริง ที่จะทำให้มันเป็นอุปกรณ์ที่ไม่เพียงแต่ทรงพลังกว่า iPhone เท่านั้น แต่ยังฉลาดกว่าทนทานกว่า และสะดวกสบายกว่าสมาร์ทโฟนทุกรุ่น ที่เคยมีมา elon musk ได้วางรากฐานชื่อเสียง และวิสัยทัศน์ทั้งหมดของเขาไว้กับโทรศัพท์รุ่นนี้ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับงานเปิดตัวปลายเดือนนี้ เพราะนี่จะไม่ใช่แค่โทรศัพท์รุ่นใหม่ แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งเทคโนโลยีส่วนบุคคล และการเชื่อมต่อระดับโลก คุณตื่นเต้นกับการเชื่อมต่อ Starlink ของโทรศัพท์ Tesla Pi ไหม ถ้าพร้อมแล้วคุณจะอัปเกรดจากโทรศัพท์เครื่องปัจจุบันของคุณเป็นโทรศัพท์ Pi ทันทีเลยไหม ขอบคุณที่รับชมเราอยากฟังความคิดเห็นของคุณส่งคำตอบสำหรับคำถามของเราในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์ Pi ทุกครั้งแล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้